น้อยลงครับคนจะเริ่มน้อยลงจะเริ่มน้อยลงแต่วันนี้แล้ว
ลดลงไหมอ๋อก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะฮะขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับให้ลดลงไวๆนะเพราะเห็นสภาพแล้วว่าเดือดร้อนกันมากเลยสำหรับพี่น้อง
ค่ะก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะน้ำลดกันไวๆ ค่ะ
หลายๆท่านก็ยังมารับการบริจาคอยู่นะฮะแล้วก็หลายๆหน่วยหน่วยงานก็มาช่วยกันอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะก็ถ้ายังไงเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าเนาะไปเลยมา
เชิญเลยครับ
let's go
ครับก็ขอเรียนให้ทราบว่าในพื้นที่เนี่ยน้ำท่วมเป็นลักษณะนี้มาประมาณเป็นอาทิตย์แล้วนะครับผมก็มาที่เนี่ย ประมาณสี่ครั้งแล้วนะครับโรงพยาบาลบางบัวทองนะครับก็มาตั้งศูนย์สำหรับช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับ
จะยืนอยู่เคียงข้างใจ
แล้วก็ ครับต่อมาที่โรงพยาบาลสนามของโรงพยาบาลบางบัวทองนะครับที่นี่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะได้มาหน่วยการที่นี่พร้อมด้วยคณะแพทย์ของโรงพยาบาลก็ย้ายมาอยู่ที่ทำการของ โรงพยาบาลชั่วคราวที่นี่บริการให้ฟรีหมดตั้งแต่ยานะครับอันนี้ผมกำลังได้น้ำและยาเกี่ยวกับยา ทาแก้น้ำกัดเท้านะฮะมีตั้งแต่นมผงนะฮะเด็กเล็กนะฮะแล้วก็เด็กโตก็มีพวก นม ยู เอช ที นะฮะ รวมไปถึงพวกอาหารพวกอะไรต่างๆบางทีเขาก็มา ให้มาสนับสนุนพวกเด็กเยาวชนเราด้วยนะครับสำหรับยาที่โรงพยาบาลเนี่ยหรือการนัดหมอที่โรงพยาบาลเราก็ใช้ที่นี่มา ชั่วคราวอาจจะตัดไหมและก็มีนัดหมอที่ต้องการบำบัด ที่ไม่เร่งด่วนนะครับแต่ถ้าเร่งด่วนโรงพยาบาลก็จะด่วนก่อนนะฮะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนเรือแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้รับเกียรตินะคะ จากท่านสสวันชัยนะคะเจริญนนทสิทธิ์เข้าไปชมกันด้านในนะคะ
ครับ
ว่าตอนนี้เน้องเมืองนนท์เราก็เดือดร้อนมากๆเลยนะคะ
ครับ
ช่วงนี้ทราบว่าน้ำทะเลก็หนุนขึ้นด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ตามเวลานี้นะครับ
ครับผม ก็อยากจะให้พวกเรา ประชาสัมพันธ์ว่าสิ่งที่ ในอำเภอบางบัวทองของเรานะครับ จากเคยที่อยู่ด้วยความ ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำทุกๆปีฮะปีนี้ค่อนข้างจะน้ำเยอะเป็นพิเศษ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดนนท์นะฮะก็หลายจังหวัดที่ประสบภัยน้ำท่วมเช่นกันนะครับ ก็อยากจะ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าพวกเราคนไทยด้วยกันเราไม่ทอดทิ้งกันนะครับ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าคนไทยของเรานะในเจอในยามเจอวิกฤตกันแบบนี้นะฮะ
ใช่ก็ยังรักกันก็ช่วยเหลือกันค่ะ
คนไทยไม่เคยทิ้งกันรักกันฮะครับ
วัดบางไผ่ก็จมอยู่ประมาณสักสองเมตรครับด้านในครับ
สองเมตรนี่สูงระดับท่วมหัวเลยนะ
สมเลยนะ
<laughs> ท่วมหัวผมเลยนะ
ก็ จากเคยใช้เรือนะครับจากใช้รถกลายเป็นใช้เรือฮะสัญจรโดยทางเรือทั้งหมดฮะ ก็ถือว่า ถ้าจะมา ท่องเที่ยวหรือในเชิง จะช่วยเหลือทางสังคมก็โดยการ
ค่ะ
มาช่วยสังคมนะครับเรื่องอุทกภัยโดยการล่องเรือมาแล้วก็นำถุงยางชีพมาแจกจ่าย พี่น้องชาวนนทบุรีก็เหมือนกับเรามา
จะย้อนกลับคืนมา
ท่องเที่ยวกับ ครับผม
ใหม่ เหมือนดังพายุ เมื่อพัดผ่านพ้นเลยไป ที่เหลือคือใจกับเรื่องราวของเมื่อวันวาน หยัดยืนก้าวเดินต่อไป นะเธอ จริงเสมอ ที่เธอจะยังมีฉัน ถึงเหนื่อยอ่อนล้า
มีหน่วยงานนี้ก็จากทางไทยทีวีสีช่องช่องสามนะครับ
ฝ่าไป ถึงฝั่ง
แล้วก็ยังมีทางตำรวจท่องเที่ยวนะฮะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
อีกไม่นานเรื่องร้ายๆก็ จะผ่านพ้น ส่งใจถึงเธอ จากฉันเป็นกำลังใจ ฝากดอกไม้ฝากรอยยิ้มแด่ใจทุกทน
เป็นไงบ้างครับท่านตอนนี้เราเดินทางมาไกลแค่ไหนแล้วครับ
เมื่อเม็ด
หนึ่งหนึ่งส่วนห้าของเส้นทางครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปหมู่บ้านรวงทองกับพุทธชาตินะครับ ซึ่งพวกเรานะครับชาวฟ้าใสกำลัง ล่วงหน้าไปที่จะไปแจกข้าวให้กับผู้ที่อยู่ข้างในฮะที่ไม่ได้อพยพมานะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นบ้านแล้วก็อยู่ในหมู่บ้านนะครับ
ครับผมฮะตอนนี้เราก็ได้ท่านสสนะฮะได้นำทางพาพวกเราทีมงานของเราเข้าไปเยี่ยมชมพี่น้องที่ได้ รับความเดือดร้อนจากวิกฤตการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ จะมองจะเห็นได้ว่ามีเรือแล้วก็มีรถจากกองทัพบกนะฮะที่คอยช่วยเหลือประชาชนนะครับโดยกองทัพ ภาคที่สองนะฮะ ได้มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนด้วยการสัญจรไปมาวิ่งเข้าออกวนอยู่ตรงนี้ทั้งวันนะฮะสิ่งของอุปโภคบริโภคนะฮะกับเครื่องปัจจัยสี่ทั้งหลายนะครับพี่น้องเรายังรอรับการช่วยเหลือจากทุกๆท่านอยู่ด้วยนะฮะก็ขอเชิญมาทางนี้นะถ้าท่านใดที่ไม่สามารถเดินทางไปไกลมากนักนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่คิดเลยนะคะว่าบ้านเราจะกลายเป็นทะเลกรุงเทพไปแล้วเนาะ เอาใจสู้ๆ
ทุกทุกท่านก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสกันอยู่นะต้องยอมรับสภาพให้เราต้องอยู่กับธรรมชาติได้นะถ้าเราอยู่อย่างมีสตินี่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเราก็ยอมรับสภาพมันได้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับพี่น้องชาวบางบัวทองในวันนี้กับรายการคืนฟ้าใสของเราที่ได้มาให้กำลังใจกันด้วย
ก็ยินดีฮะที่จะ ร่วมมือกันแล้วก็ดูแลพี่น้องชาว จังหวัดนนท์เรานะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปสู่หมู่บ้านรวงทองพุทธชาตินะครับ ไปดูชาวคณะฟ้าใสเราไป ร่วมกัน ช่วยกัน แจกข้าวสารอาหารแห้งหรือไม่ก็ถุงยางชีพให้แก่
ว่าชีวิตต้องก้าวไป
พ่อแม่พี่น้องของเราชาวจังหวัดนนทบุรีครับ
เพียงใจเธอกล้า มั่นคงและอย่าหวั่นไหว เธอไม่เดียวดายสัญญาฉันขอสัญญา
ซอยตอนนี้เป็นซอย
ตอนนี้เรายังไม่โดนน้ำท่วมนะฮะหรือว่าท่านที่
เธอไม่เดียวดาย
โดนอยู่แล้วแต่ยังพอที่จะช่วยเหลือกันได้ก็ขอเชิญนะฮะด้านนี้หนักมากครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่ายังมีหลายจุด หลาย ๆ จุดเลยนะคะที่เอ่อเราจะยังเข้าไปไม่ถึงเนอะก็ยังไงก็ขอให้นะคะทุกท่านที่มีบริเวณที่แบบว่าเราเข้าไปไม่ถึงจริงๆนี่ก็สามารถที่จะส่งนะคะข้อมูลเข้ามาได้ในรายการเลยนะคะ เราก็จะพร้อมเข้าไปช่วยเหลือท่านกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ
เหมือนดังพายุ เมื่อพัดผ่านพ้นเลยไป ที่เหลือคือใจ
เรียกได้ว่าเราไม่สามารถที่มองเห็นพื้นดินเลยนะฮะมองไปมีแต่ผืนน้ำทั้งนั้นเลยนะครับ
หยัดยืนก้าวเดินต่อไป
ฮะ ช่วงนี้ก็ยังมีพี่น้องหลายๆท่านที่ยัง เฝ้า ดูแลบ้านของตัวเองอยู่ด้วยเช่นกันนะฮะซึ่งบางส่วนก็แบ่งปันหน้าที่กันไปนะไปอยู่ริมนอกไปอยู่ศูนย์พักพิงบ้างก็มีฮะ แล้วก็ไปรอรับการบริจาคจากหลายๆหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือที่ แยกบางพูตรงนี้ฮะซึ่งเป็นศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ขอเชิญทุกท่านพี่น้องที่จะเดินทางมาช่วยเหลือฮะสำหรับที่แยกบางพูนะฮะเป็นอีกหนึ่งศูนย์ที่ รอรับการบริจาคจากทุกๆท่านด้วยนะครับ
มองไม่เคยเหมือนว่ามันเคยเป็นถนนมาก่อนนะคุณเลิศเพราะว่าน้ำค่อนข้างที่แบบขึ้นสูงมากใช่ค่ะ นี่ก็เป็นหมู่บ้านนะคะก็
บรรยากาศเหมือนคลองฮะถนนเหมือนคลอง
กลายเป็นคลองไปแล้ว
นึกว่าเราอยู่ริมคลองอยู่ริมเจ้าพระยาไปนะ ตอนนี้ไม่ต้องเข้าถึงเจ้าพระยาแล้วนะฮะเข้ามาอยู่แค่ตามหมู่บ้านนี้ก็จะเป็นคลองเป็นน้ำกันทั้งหมดเลยนะครับ ฮะไม่น่าจะมีคนอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าคงอยู่ไม่ไหวแล้วครับ ระบบ ไฟฟ้าน่าจะโดนตัดนะฮะ
ชีวิตต้องก้าวไป เพียงใจเธอกล้า มั่นคงและอย่าหวั่นไหว
หวังว่ารถคันนี้คงไม่ท่วมนะครับ
สัญญา
<laughs> ขอขออย่าให้ท่วมถึงเลยแล้วกันนะฮะเอาใจช่วยนะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ได้มีโอกาสมาช่วยเหลือครับ
ก็รู้สึกดีครับที่ได้มาร่วมช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ
ครับ
ก็
แล้วมีโอกาสครั้งหน้ามาด้วยกันอีกนะฮะ
ครับแต่ขออย่าให้ท่วมอีกเลยครับ
นะ
ครับผมแค่นี้ก็ปัญหาก็หนักมากพอแล้วครับ
ใจถึงเธอ
ใช่ครับ
จากฉันเป็นกำลังใจ ฝากดอกไม้ฝากรอยยิ้มแด่ใจทุกทน เมื่อเม็ดฝนสา ท้องฟ้าจะหายมืดมน มีฉันหนึ่งคนที่จะยืนอยู่เคียงข้างใจ ตะวันสาดแสงตรงเส้นขอบฟ้า คือสัญญาณว่าชีวิตต้องก้าวไป เพียงใจเธอกล้า มั่นคงและอย่าหวั่นไหว เธอไม่เดียวดาย
ชาวฟ้าใสทุกท่านนะครับเห็นพื้นที่ที่เป็นถนน
สัญญาฉันขอ
กลายเป็น ลำคลองไปโดยปริยายระดับน้ำก็สูงประมาณเมตรห้าสิบถึงสองเมตรครับช่วงนี้ก็เป็นถนนฮะที่เราวิ่งอยู่กลายเป็นลำคลองไปโดยปริยายนะครับ
ฮะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็จะมี การขุดคูเพื่อกั้นน้ำนะฮะแต่ก็เอาไม่อยู่นะด้วยน้ำทะลักไหลเข้ามานะระดับน้ำสูงมากนะครับ
แล้วก็สูงมากเนอะตรงนี้ก็ถือว่ามิดหัวเลยละกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มิดหัวเลยนะคะ
ก็บริเวณทางด้านนี้เป็นต้นน้ำนะครับซึ่งถ้าบางบัวทองท่วมนะครับก็ทำให้ พื้นที่อีกหลายๆอำเภอของ เช่นบางกรวยบางใหญ่นะครับ ทางด้านนี้บางบัวทองเป็นต้นน้ำนะครับ ซึ่งรับน้ำมาจาก สามโคก ลาดหลุมแก้วซึ่งมาจากเสนา มาจากอยุธยารับน้ำจากบางบัวทองผ่านไปสู่ บางใหญ่บางกรวยซึ่งทำให้บางใหญ่บางกรวยนะครับบางพลัดทั้งหลายที่ท่วมก็มาจากหน้าด่านของอำเภอบางบัวทองนะครับซึ่ง น้ำก้อนนี้นะครับก็ทะลุทะลวงไปทางด้าน บางอย่างบางบางกรวยซึ่งท่วมมาได้ประมาณ สอง สองวันแล้วครับแต่คราวนี้ทางบางบัวทองก็ท่วมมาประมาณสิบห้าวัน
อีกไม่นา นจะย้อนกลับคืนมาใหม่
น้อยแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ
เหมือนดังพายุ
ไปจาก ชายน้ำครับ
เมื่อพัดผ่านพ้นเลยไป
น้ำแรงนะครับน้ำเชี่ยวครับ
ที่เหลือคือใจกับเรื่องราวของเมื่อวัน วาน หยัดยื
ขณะนี้คณะฟ้าใสกำลัง
นก้าวเดินต่อไป นะ
ที่จะมาแจก ข้าวกล่องนะครับ เพื่อที่จะ ให้ชาวบ้านนะครับ ที่จะได้รับประทานข้าวช่วง กลางวันนะครับ บางครั้งนะครับพวกเราก็ทราบนะฮะว่าการส่งข้าว มาถึงในพื้นที่อาจจะ บ่ายคล้อยหรืออาจจะบางทีมีอุปสรรคในการเดินทางนะครับค่อนข้างที่จะ ล่าช้า แต่เพียงพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับก็ ซึ่ง รอคอยพวกเราก็ยินดีนะครับที่จะมาดูแลสังคมนะครับ เราจะ
ขบวนเรือนะเรือที่นำสิ่งของมา แจกบริจาคด้านในฮะจะเป็นข้าวกล่องนะครับซึ่งเป็นจำนวนหลายร้อยกล่องเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปช่วยกันนะคะ
ตะวันสาดแสงตรงเส้นขอบฟ้า คือสัญญาณว่าชีวิตต้องก้าวไป เพียงใจเธอกล้า มั่นคงและอย่าหวั่นไหว เธอไม่เดียวดายสัญญาฉันขอสัญญา ส่งใจถึงเธอ จากฉันเป็นกำลังใจ ฝากดอกไม้ฝากรอยยิ้มแด่ใจทุกทน เมื่อเม็ดฝนสา ท้องฟ้าจะหายมืดมน มีฉันหนึ่งคนที่จะยืนอยู่เคียงข้างใจ
มีข้าวมาแจก
มีข้าวมาแจกครับมีใครอยู่ไหมครับ
ระวังมือ
ระวังมือครับมือ บริเวณนี้เป็นศูนย์รวมของเอ่อจุดจ่ายข้าวอาหารกล่องแล้วก็ถุงยังชีพนะครับเพื่อให้พี่น้องชาวอำเภอบางบัวทองของเราได้รับประทานนะครับแล้วก็ ต้องขอขอบคุณแล้วก็พวกเราทีมงานคืนฟ้าใสนะครับที่มาร่วมทำรายการ ให้กับ ในชุมชนของเรานะครับ ก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับประชาสัมพันธ์ต่อนะครับว่า ชาวฟ้าใสทุกท่าน มีน้ำใจทุกคนครับจากสสวันชัยเจริญนนทสิทธิ์ในเขตพื้นที่ นนทบุรีครับ
ขอบคุณสำหรับท่านสสวันชัยด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ได้นำพาพวกเรานะทีมงานเข้ามาถึงด้านลึกภายในแต่ก็ด้านในนี้ยังมีอีกเยอะนะฮะที่ ยังรอรับการช่วยเหลืออยู่เราอาจจะเข้าไปยังไม่ถึงมากนักนะฮะเพราะว่านี่ก็ส่วนหนึ่งที่ข้าวที่เรานำมานี่ก็ประมาณห้าร้อยชุด
ตะวัน ลับลงตรงเส้นขอบฟ้า อีกไม่นานจะย้อนกลับคืนมาใหม่ เหมือนดังพายุ เมื่อพัดผ่านพ้นเลยไป ที่เหลือคือใจกับเรื่องราวของเมื่อวันวาน หยัดยืนก้าวเดินต่อไปนะเธอ จริงเสมอ ที่เธอจะยังมีฉัน ถึงเหนื่อยอ่อนล้าฝ่าไป ถึงฝั่งฝัน เพราะอีกไม่นานเรื่องร้ายๆก็ จะผ่านพ้น ส่งใจถึงเธอ จากฉันเป็นกำลังใจ ฝากดอกไม้ฝากรอยยิ้มแด่ใจทุกทน เมื่อเม็ดฝนสา ท้องฟ้าจะหายมืดมน มีฉันหนึ่งคน
เป็นถนนเส้นบางกรวยไทรน้อย ค่อนข้างจะมีเรือสัญจรค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับช่วงเย็นๆประมาณ สี่ห้าโมงเย็นก็จะมากกว่านี้นะครับ
ตะวันสาดแสงตรงเส้นขอบฟ้า คือสัญญาณว่าชีวิตต้องก้าวไป เพียงใจเธอกล้า มั่นคงและอย่าหวั่นไหว เธอไม่เดียวดายสัญญาฉันขอสัญญา